อืมได้ละ ลืมผักชีค่ะ <laughs> ไม่ได้ลืมหรอกมันงงอ่ะเราจะมาทำอะไรกินก็เลยงง เป็นงู ซื้อเต้าหู้แล้วก็ ก็จะทำอะไรกินมาถึงบ้านเนาะอ๋อผักชีลืม เต้าหู้ อืมไม่ต้องให้มันก้อนก็ได้เละๆหน่อยก็ได้ ทำกินเอง อันนี้เต้าหู้สดนะคะ ไม่ถั่วยังว่าเนาะ เนี่ยแบบนี้เหยาะน้ำซีอิ๊วไปหน่อยเด้อซีอิ๊วเยอะใน โอเค ไม่ได้ใส่น้ำตาล เอาง่ายๆน้ำตาลทรายนิดๆก่อน อันนี้คะกล้องไวนะคะเวียนหัวเวียนหัว <laughs> อ่ะ น้ำตาลทรายไปหน่อยหนึ่ง ถ้าก๋วยเตี๋ยวก็มีน้ำตาลทรายไปนิดนึง จะได้มีออกหวานๆ แล้วแต่ใส่แล้วแต่ใครจะใส่อะไร แค่นี้นะคะโอเคบาย